แน่นอนอยู่แล้วเรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายเขามาเขาก็ต้องมันมาเน้นกับเราแน่นอนนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกนะครับแล้วคิดว่าผู้เล่นคนที่ สิบสอง ก็สำคัญเหมือนกันในการมาปลุกเร้า ผู้เล่นนะครับรวมถึงมาข่มขวัญทาง ทรู แบงค็อก นะครับ ก็สำหรับเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทรู แบงค็อก นะครับซึ่งก็เป็น อีกเกมหนึ่งนะที่เราได้เจอกับทีมบิ๊กทีมนะครับซึ่งในเลกแรกเราก็พลาดท่าแพ้เข้ามาในบ้านนะครับซึ่งนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของเรานะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายคุณภาพตัวผู้เล่นก็ดีแล้วก็ทีมของ ทรู แบงค็อก เองเขาก็มีลุ้นถึงสามถ้วยนะครับเพราะว่าเขามาเขาก็ต้องมันมาเน้นกับเราแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวผู้เล่นนะครับมีผู้เล่นที่ติดทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนะครับแล้วก็อดีตทีมชาติรวมถึงผู้เล่นต่างชาตินะครับซึ่งต้องบอกว่าผู้เล่นต่างชาติของเขาตอนนี้ก็เป็น top score เหมือนกันนะครับอย่าง ศูนย์หน้าของเขานะครับทำไปสิบเอ็ดประตูแล้วก็มามูดอีดนะครับก็แปดประตูนะครับซึ่งเรียกได้ว่าแดนหน้าของเขาทำประตูได้หมดเลยนะครับอันตรายทุกตัวนะครับเราคง เน้นสมาธิในเกมนะครับแล้วก็เล่นใน ให้รัดกุมนะครับแล้วก็ระมัดระวังผู้เล่น ที่จะสามารถพลิกเกมพวกนี้ครับให้ให้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันการโจมตีของเขาให้ดีที่สุดครับ
Sukhothai เอฟ ซี
ก็สำหรับข้อได้เปรียบของเราแน่นอนอยู่แล้วเราเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ทาง ทรู แบงค็อก เองก็อาจจะมีอาการล้าเพราะว่าเขาก็เพิ่งเสร็จจากบอลถ้วยมานะครับเวลาพักก็อาจจะน้อยแต่ว่าเขาก็มีการ rotation ผู้เล่นบ้างนะครับซึ่ง ในในเกมนี้นะครับซึ่ง ทรู แบงค็อก เองเขาก็ต้องการแต้มเพื่อไปไล่จี้กับ บุรีรัมย์นะครับเราเองก็อยากจะ อยู่ในโซนที่มันปลอดภัยกว่านี้นะครับมันก็เลยต้อง ละเอียดนิดนึงนะครับเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับจะน่าจะสู้กันด้วยแท็กติกจริงๆนะครับ
แบ็ค เทมครับเหมือนเดิม forward backward spin ครับ
ครับส่วนสภาพทีมตอนนี้นะครับก็ไม่ได้มีใคร บาดเจ็บอะไรนะครับก็ทุกคนก็อยู่ในสภาพ ที่ที่พร้อมลงสนามนะครับแต่อยู่ที่ว่าในแท็กติกนั้นๆเกมนั้นๆเราจะใช้ผู้เล่นคนไหนให้มันเหมาะสมกับแท็กติกที่เราลงไปเล่นนะครับส่วนสภาพจิตใจโอเคถ้านัดที่ผ่านมาเรายังไม่ชนะเลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้ได้แต้มนะครับมีทั้ง clean sheet แล้วก็สามารถกลับมาทำประตูได้อีกแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็หวังว่าจะเอามาต่อยอดแหละครับแล้วก็ พยายาม ปรับปรุงแล้วก็บิวนักฟุตบอลนะครับให้ให้กระหายในชัยชนะ เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกนะครับแล้วคิดว่าผู้เล่นคนที่ สิบสอง ก็สำคัญเหมือนกันในการมาปลุกเร้า ผู้เล่นนะครับ รวมถึงมาข่มขวัญทาง ทรู แบงค็อก นะครับ ก็อยากให้เข้ามาชมมาเชียร์นักฟุตบอลกันนะครับ